ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ
อัดคลิปเลยวะ
รับของรับของ นี่มาแล้วเปกาซัส ว้าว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 
ใช่เหรอเพกาซัสมาจากไหนวะ
นั่นแล้ว ทำการบูชายันแล้วเปกาซัสอ่ะ เรียบร้อยชาบูมาเรียบร้อยละ
ใช่เหรอได้เพกาซัสเลยเหรอ
อะไรเป็นกษัตริย์อะไรวะ
ฮะ
ไอสัตว์นึกว่าได้เพกาซัสไอลูกตุ๊ดไอ้เหี้ย
สัตว์เหี้ยอะไรของมึง ไม่มีหลายอันวะ ทันสมัยหน่อยชุดนี้ แม่ต้องต้องถือ ต้องลองปืนใหม่ปืนใหม่ดีป่ะไม่รู้ ลูกซองแล้วกันนะ มีสิบห้านัดเลยวะ มา ทดลองปืนในโหมดอะไรดี ต้องทำการไปว่าสเต็ม เข้าเซิร์ฟไม่ได้กัน อือ พอเข้าไป
โอ้ย
เซิร์ฟตอนเข้าเซิร์ฟเนี่ยเต็มเต็มหน่อยแต่พอเข้าไปข้างในแม่งว่างแม่งโคตรเยอะ
แม่งโล่งแม่งโล่ง
เออมันทำไปเพื่ออะไรวะ หลอกตาประชาชนนะ
ถามพ่อมึงดิ
เบื่อแซลมอนว่ะ
ขอโทษขอโทษ
มันไม่น่าหี
อืมเนี่ยดูว่างเป็นเตาเลยโอ้โห ลองในโหมดนี้กัน ไปจ้ะ
โอ้
เดี๋ยวไปเฝ้าแม่ต่อยกันเนี่ย
ย
นี่แวบกลับบ้านมัน นะลองปืนใหม่หน่อยสิ ลูกซองแฟต ดีเจนดาลี่แคนนอน ตุ่ม เอายิงด้วยด้วยเอาเอาเอา เปลี่ยนกระสุนยังไง โอ้โหเปลี่ยนอย่างนี้เลยทีเดียวเชียว ระเบิดหมดแอะมีระเบิดไฟ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ มาเดี๋ยวลองอีกปืนหนึ่งแล้วกัน ชักลูกซองออกมา ปุ้ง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  มันดีไหมเนี่ยมาดูอ่ะ แอะ วาย ถือว่าให้ดีแล้วกัน มันไม่ค่อยแรงนะแต่ว่าถ้ามันโดนจังๆก็เจ็บอยู่ นั่นเดียวตายเลย
ต้นอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งวะ
นี่ต้องขอให้พี่เบอร์เดย์น้องแว่นด้วยนะครับ
เรื่องครับ
จัดโขงให้น้องแว่นไปสามโขง เอาไม่ตังไม่มีซื้ออาหารสัตว์แล้ว
<laughs> เออลืมซื้อเลยนี่หว่าจะตายแล้ว
กูตายไปแล้วครับแพนด้ากู
ปิกาจูไม่ดีเลย
อืมอืมมันดีจริงๆเลยเว้ยพวกคนนี้ เฮ้ยคุ้มกันกูดิ ต่อไปมาในปืนของอันนี้นี่ครับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ติดสโคปโอ้ยซูมได้ด้วย อืมเท่อย่าบอกใคร ชิงไฟวันอึ๊บ เรามาดูประสิทธิภาพของความแรงมัน แรงอยู่เนี่ย นี่มันไม่ได้โดน damage ปืนนี่หว่ามันโดนในไฟลวกนี่หว่า โอ้ยเหมือนลูดดีๆเลยนี่หว่าปืนเนี่ย ไม่ปืนโปรโมชั่นนี่เหมือนลูดดีๆเลย
เออ
สี่ เอ หนึ่งเนี่ยแม่งโคตรดีเลย แม่งลูกเยอะด้วย ยิงแม่งโคตรไวเลย เออหมด
แตนแตนแตน แตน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 
แค่ปืนไม่เป็นประโยชน์
แน่
เอ้า แหละ บูลูกซองลูกซองบูมันกว่า นี่ ยะ อืม ทำลูกซองเอาไว้ อืออือเอ้ย กำนันเปาะกำนันเปาะ อือ แหละเปาะเอาไม่ลง ดาบไหม อือ นั่นโคตรเท่เลยคลิกซ้ายนี่แบบนี้อือ นี่คลิกขวา โอ้ ตามพิฆาตมัน มันยิงตรงนี้นี่หว่าดูดิ เหมือนมีรางสังหรณ์ว่ามันจะบั๊กตรงนี้มันยิงตรงดิ่งเลย ดูดิ อุ้ยหมด โอ้ยข้าวเหนียว แหวะตายกลางอากาศ โอ้ยที่หนึ่งเลยคิวคนเดียว อืม เฮ้ย นี่นี่ อุ้ยโอ้โหหน้าสะบัด หน้าสะบัดเลยครับจังหวะนี้ เฟี้ยงระเบิดไปแล้ว ลวกเผาลวกเผาลวกร้อนดิบึ้ม ว้าจบแล้ว นี่นะครับ แอดแอด ลูกซองแฝดของเขานันเปาะนั่นเอง อ่าได้ชิ้นส่วนมาเบอร์เลย มั้ง นี่ แล้ววันนี้ก็ login เสร็จแล้ววันพุธนะ login ตอน สี่โมง สิบห้านาที ดูซะหน่อยไม่ใช่นี้ ตอนนี้เราเติมถึงอย่างนี้นะครับถ้าอีกสามร้อยบาทเราจะได้ระเบิดกดไปเลย เมื่อระเบิดกดแรงวะวะ ไม่เพื่อน
แรงอยู่บ่แรงอยู่เหมือนระเบิดธรรมดากูเห็นพวกใช้แล้วมันโยนไปอ่ะ
กูไม่รู้ครับ กูใช้ไม่เป็น
กูมันเบาไงไม่รู้ว่ะ
มันโยนไปปุ๊บ พอปาระเบิดปุ๊บพอมันโยนโยนโยนซ้ำไปแล้วกดระเบิดตาย
มันวางตรงกันกันขี้นี่นะโอ้โห
เออมันโยนต่อหน้าได้เลยเว้ยกดกดปุ๊บมันก็โยน
ไปละตัดคลิปละ
พอโยนปุ๊บมันก็กดระเบิดได้เลย
อืม
กดอีกครั้งนึงมันก็ระเบิดใช่ป่าวะ
เออกูดูแล้ววันเนี้ยกู
ระระเบิดแล้วระเบิดแล้วกลายเป็นอะไรวะ
แม่งเล่น กดโยนต่อหน้าเลยโยนปุ๊บกดโป้งพวกวิ่งตามหลังมาตาย
เฮ้ยเอ้ยระระเบิดระเบิดแล้วกลายเป็นอะไรวะ
กูก็คัน
<laughs> ดีต่อให้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมาหมาหมา
ฮะ
ตัดคลิปยังตัดคลิปยัง
ยังยังยัง
ไหนมึงอัดคลิปอะไรมึงมึง
ไว้ให้หมวยมามาเปิดอันนี้แทนเปิด
เอาเว็บมาดูมั้งนี่อัดคลิปเหี้ยอะไรกันทุกวันเนี่ย
โหดโหดไปละตัดคลิปละ
เออเออ